これじゃハッピーエンドとはいかない。それじゃ救いに行くね世界。こんな乱暴。
เอาละก็ต้องสวัสดีน้องทุกคนอีกครั้งนะ วันนี้พี่ก็มาอยู่กับเครื่องบินของกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศของญี่ปุ่น ชื่อของมันก็คือ F15 JM นั่นเอง ต้องเล่าเริ่มมาจาก Mitsubishi F15J ซึ่งมันเป็นเครื่องบิน Air Superiority Fighter ทุกสภาพอากาศที่มีเครื่องยนต์คู่ โดยมีพื้นฐานมาจาก McDonnell Douglas F15 รุ่นปกติของสหรัฐ ซึ่ง F15J เนี่ยถูกใช้งานโดยกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศของญี่ปุ่น และ F15J ผลิตภายใต้ลิขสิทธิ์โดย Mitsubishi Heavy Industry ในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมปี 1975 เพื่อเข้าชิงตำแหน่งทดแทน F104J DJ Starfighter และ F4EJ Phantom II สำหรับ F15J MSIP เป็นโครงการปรับปรุงหลายขั้นตอนของญี่ปุ่น ซึ่งโครงการปรับปรุงหลายขั้นตอนของญี่ปุ่นนี้คล้ายกับโครงการ MIP ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเกี่ยวข้องกับการใช้การปรับปรุงความสามารถเฉพาะตัวในระหว่างการจัดซื้อ และนำมาใช้กับเครื่องบิน 130 ลำที่ส่งมอบ ปัจจุบันเนี่ยมีเครื่องบินแบบ JMSIP เข้าประจำการแล้ว 101 ลำสำหรับ War Thunder เนี่ยนะ F15JM เป็น Air Superiority Fighter ที่สู้ระยะใกล้ได้นิดหน่อย โดยที่อาวุธหลักของมันก็คือ M120 MRAM และ AAM4 หลังจากที่มันโดนไกจิน nerf AAM4 ใน patch ก่อน และ M120 ใน patch ล่าสุดทำให้ความสามารถในการยิงระยะใกล้ไม่ดีเหมือนแต่ก่อน ล่าสุดไกจินก็ได้ปรับ AAM4 ให้มีการลด Burn Time Booster ให้น้อยลงจากของเดิม ส่งผลทำให้ AAM4 ตอบสนองได้ดีขึ้น พุ่งได้เร็วขึ้น และเลี้ยวได้ดีขึ้นอีกด้วย ซึ่งจะเห็นผลเมื่อยิงในระยะที่ค่อนข้างใกล้ และก็ยังสามารถยิงได้ระยะเท่า M120 อีกด้วย ง่ายๆเลยมันก็คือไมก้าของฝรั่งเศสที่ยิงได้ไกลกว่า แต่ turn ได้แย่กว่าเช่นกัน แม้จะไม่เท่าตอน serv dev แต่ก็ถือว่าดีกว่าตอนใหม่ๆมากๆแล้วล่ะ โดย F15JM ลำนี้ก็เหมือนลำอื่นๆที่มีเรดาร์ที่สามารถ Data Link Missile ได้พร้อมกันถึง 8 ลูกในหมวกนักบิน พร้อมกับตัวเครื่องที่สามารถเลี้ยวได้โดยไม่ต้องกลัวปีกหัก แม้จะแลกด้วยการที่แรงต้านอากาศของปีกเนี่ยจะลดลงก็ตาม character ลำนี้ก็คือเครื่องบินสาย BVR ปา Fox 3 และ Notching ใส่กันที่เพดานบินตั้งแต่ 5,000 จนถึง 10,000 เมตร ออกอาวุธใส่พวกฟาร์มตอนต้นเกม พอเสร็จก็กลับไปเติมของ หรือจะสู้คนบนฟ้าและรอโฉบปาของใส่พวกบินต่ำ ท้ายที่สุดแล้วลำนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลำที่เล่นได้หลายแนวและสนุกมากๆสำหรับคนที่เข้าใจ character การบินของมันอย่างดีสำหรับตอนนี้เนี่ยนะ เราก็ไปดูคนอื่นเล่นกันดีกว่า หันท้องให้เลย
อยู่ใช่ไหมมันไม่ช่วยเนี่ย
ไม่ช่วย
เข้าระยะหรือยัง
Warning missile inbound
เข้าละ หลบ
เสียดายอาวุธห่วยจังเลย
เรียบร้อยโดนลูกแรกก็โดนแล้วอ่ะ
สวย
ลูกที่สอง
ผมโดนรัดละ
แป๊บซี่ <laughs>
เรียบร้อยไปแล้ว
ให้มัน60 โลเลยแป๊บซี่
60 โลเข้าระยะนะ
55ได้คนละครึ่งทาง
1 2
แป๊บซี่ใช้ยิงสองตัวซ้ายไปแล้วนะ
อ้าวตามตัวเดียวกับผมโอเคโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอให้ได้ก็พอ
ไกลอีกไกล
มีตัวบินต่ำลงมานิดหนึ่งลงมาตัวนั้นแล้วกัน
ตัวนั้นผมยิงไปแล้ว
สองวงดิ เอายิงไปแล้ว
ซ้ำได้ไม่เป็นไร มันโวกไปแล้วคุณต้น
เฮ้ยมันโวกเหรอไอ้เหี้ยปืนรู้
เหลือสองลูกเหลือสองลูกเมื่อกี้
เฮ้ย
กวาดไปหมดละ
มิสไซล์มาแล้วเอ้ยมันมาที่สูงกว่าด้วย
นี่สินะการต่อสู้
เดินทางปลอดภัยทุกลูกเดินทางปลอดภัยทำการนอช
นอชิงนอชิงผมโดนละ
เรียบร้อย เรียบร้อย
สวย
ทำการนอชชิ่งทำการนอชชิ่ง ได้
โอ้
เอ้ยมันมาที่สูงกว่าไอ้เหี้ย
พ่อมันมาพ่อมันมา
ไอ้เหี้ยปักซี่โอ้คุณต้นได้โคตรเยอะเลยดูดิ
ฟ็อกฟรีฟ็อกฟรีฟ็อกฟรี
โอ้ 11
ถามมันแหละ ผมเหลือลูกเดียวว่ะผมให้กินเพชรนะ AMC ฉันเลือกนาย MC ความเร็วมันไม่เหลือแล้วมันตลกเว้ย 100% 100%
บึ้ม
อุ้ยไม่ชัวร์มันน็อตเอาไปอีกลูกหนึ่ง ตามมาแหละ
ตาย
ใช้เยอะมากเลยว่ะ
เหี้ยมันตกไปแล้วด้วย
อุ้ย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  อุ้ยผมได้อะไรมาเนี่ย50ไป50ไป
ล็อกค้างเลย ล็อกเข้าระยะพิษบัว
โทษที
ใส่ไปลูก ไอ้เช่นนั้นเริ่มนอนละ
เข้าระยะพิษบูไปแล้ว ตัวขวากำลังนอตนะ
ใช่ใช่ละผมจะตามมันไป เรียบร้อยตามนั้น โอ้ยให้โดนเหมือนกัน
พิเพน
แลกกันแลกกันหนึ่งหนึ่งแลกกัน
ใช่
รูดรูดจะใช้ปืนจะใช้ปืน
ตาย อุ้ยหลุดหลุด
บืดบืด
ไม่เข้า
โดนโดนโดน
โลนึงไม่ได้ ผมไปเร็วความเร็วหลุด
โดนโดน
ไม่เข้า
พ้น กูต้นหลัง
ชับไปชับไปชับไป
อ่า
ปล่อยอีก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 หลุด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  ไม่อีกลูกไม่อีกลูก
73 73 73
หลุดหลุด ไม่
โอ้โห
เออสวยแต่แต่ก่อนเป็นเกมเมอร์ทีวีได้เป็นคิว
โหถ้าเมื่อกี้เหลือมิซาอยู่นะเสียดายว่ะ เป็นแค่ปืนเมื่อกี้
แรก